นึกไม่ถึงจริงๆว่าสาวยวนจะมีทีเด็ดอย่างนี้ไอ้ธนาก็ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้วนะครับแต่พอเจอฮันเกยว่าเข้าไปเล่นเอาแทบตกเตียงอาศัยที่เคยฝึกซ้อมมานานจนอยู่ตัวจึงพอประคองตัวตีเสมอไปได้อย่างสูสีในยกแรก ผมลงมานอนแผ่เหงื่อไหลโชกทั้งที่อากาศยามดึกเย็นสบายให้อันเกยว่าเอาผ้าขนหนูซับตามตัวพอเธอเอื้อมมือจะเปิดพัดลมหัวเตียงผมก็ปัดมือเธอจะฆ่าผมหรือไงอะไรกันคะเธอหน้าตื่นเป็นแก้วแท้ๆไม่รู้เหรอคนกำลังเหนื่อยถูกลมโกรกถึงตายได้นะ เธอทำตาประหลับประเหลือกแล้วพูดเสียงสะบัด ฉันเป็นยวนอย่างไม่ชอบให้ใครมาเรียกแก้วก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอรู้ไว้ซะมั่งคนยวนเกลียดคนที่มาเรียกเขาแบบนั้นเอาเหรอขอโทษที ผมโน้มคอเธอลงมาจูบปลอบใจลิ้นหล่อนตวัดอย่างกับงูในปากทำให้รู้ว่าคงไม่โกรธจริงจังพอพระจากกันฮันเกยว่าก็ถามขึ้น ที่ว่าถูกลมโกรกตายมันยังไงกันคะเคยได้ยินที่คนจีนเขาเรียกเบเจียฮวงไหมเธอสั่นหัวอะไรครับเบเจียฮวงหมายความว่าอะไรแปลว่าขี่ม้าต้องลมไงบ้าหยาบคาย <laughs> ก็เหมือนจริงนี่นารู้มาจากไหนพ่อผมเล่าให้ฟังมานานแล้วสัปดนอยากฟังไหมเล่าไม่ท่านเล่าว่าที่เมืองจีนมีพวกสมาคมหากินด้วยวิธีนี้ คนที่ทำท่าไม่สนใจฟังชักหูผึ่งขึ้นมาทีเดียวยังไงคะก็ส่งตัวแทนไปเที่ยวเลือกราศีหนุ่มๆที่แข็งแรงตามท่าเรือและชวนให้แต่งงานกับหญิงสาวสวยๆโดยบอกว่าฝ่ายหญิงจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างก็ดีสิคะไอ้งั่งคนไหนติดเบ็ดก็ซวยไปเพราะอะไรคะก็พอพาไปเห็นตัวเจ้าสาวที่สวยมากไอ้หนุ่มนั่นร้อยทั้งร้อยก็ต้องตกลงทันทีก็แน่ล่ะทีนี้ทางฝ่ายหญิงก็จะอ้างกับเจ้าหนุ่มที่เป็นคนต่างถิ่นไม่มีหลักฐานให้เชื่อถือได้ว่าเธอจะไม่ลำบากในภายหลังเพื่อเกิดทิ้งขว้างไปต้องทำยังไงแล้วไงล่ะคะฝ่ายหญิงก็จะพาเจ้าโง่นั่นไปทำประกันชีวิตไว้ในราคาสูงมากโดยออกเงินออกทองให้เสร็จแต่ระบุในกรมธรรม์ว่าหากฝ่ายชายมีอันเป็นไปค่าประกันนั้นจะต้องตกอยู่กับภรรยาของเขาโดยสิ้นเชิง ฮันเกยว่าพูดลุกขึ้นนั่งทั้งที่ตัวยังร่อนจอน หมายความว่าผู้หญิงคิดค่าเอาเงินประกันเหรอคะ ผมกลืนน้ำลายเอื้อกเบอร์เลอถ้าทำอย่างนั้นบริษัทเขาสืบรู้ไม่มีทางจ่ายเงินให้หรอกอ้าวแล้วทำเพื่ออะไร ร่างเธอยั่วยวนนักผมจึงดึงมาซบที่อกแล้วเล่าต่อก็ทีนี้เมื่อฝ่ายหญิงจัดการแต่งงานตามกฎหมายพอประเพณีเข้าหอสัก เจ็ดแปด วันเสร็จก็จะมีญาติหรือน้องสาวของเมียทำทีมาเยี่ยมแล้วก็ขอพักอยู่ด้วย ไม่เห็นเกี่ยวกันตรงไหนเลยเกี่ยวสิเพราะเธอสวยพอฟัดพอเหวี่ยงกับเจ้าสาวหรือสวยกว่าเจ้าสาวซะอีกงั้นเหรอ เธอพูดลุกขึ้นนั่งอีกทั้งที่อยู่ในท่านั้นอกอันงามราวกับดอกบัวคู่ไม่ยักหย่อนเลยฮะผมชักจะเสียสมาธิลืมเรื่องเล่าซะแล้วเพราะมัวแต่จ้องมองอยู่จนเธอเอื้อมมือมาเขย่าตัวจึงเล่าต่อ แม่สาวที่เป็นเมียก็จะอ้างว่าหล่อนรับรองไอ้หนุ่มไม่ไหวเพราะเรี่ยวแรงมันมากขอแบ่งภาระให้ญาติหรือให้น้องนั้นช่วยบ้างอย่างนี้ก็มีด้วยไอ้หมอนั่นก็ถูกปรนเปรอทั้งเหล้าและอาหารชั้นดีทุกวันก็รีบฉวยโอกาสตะครุบทันทีแน่ละสิหมูมาถึงปากเองนี่ พออีกเจ็ดวันจะมีญาติหรือน้องสาวมาอีกคนหนึ่งฮะมาช่วยแบ่งภาระอีกเหรอใช่สับเปลี่ยนไปเรื่อยไม่ให้ซ้ำกลิ่นกันแล้วยังไงคะไม่ทันถึงปีเจ้านั่นก็หัวใจวายไหนว่าแข็งแรงดีไงปะโธ่ใครมันจะไปทนไหวเล่าทั้งกินเหล้าเข้าหอล่อกามาทุกวันไม่น่าตายง่ายๆเลยนะเธอยังกังขาก็โดนทีเด็ดครั้งสุดท้ายด้วยขี่ม้าต้องลมไงจริงเหรอคะโถกำลังเหงื่อโสมโดนเจ้าหล่อนพัดหยับหยับเดี๋ยวเดียวก็เท่งถึงทุกรายไม่น่าเชื่อเลยนะคะเป็นไปได้ต้องเชื่อสิเพราะร่างกายอ่อนเพลียให้หนุ่มนั่นยังไงก็เสร็จอยู่ดี หล่อนเอนตัวลงแนบร่างสนิทกับผมพร้อมทั้งมือข้างหนึ่งลูบไล้ไปทั่วพลางฉ่อเลาะ แล้วคุณล่ะคะกลัวตายไหมอยากเป็นอย่างกะลาสีพวกนั้นมั่งต่างหากก็เป็นเอาสิเสียงเธอกระเซาชอบกลอีแบบนี้มันท้าทายกันนี่หว่าถึงยังไงก็ยังดีกว่าตกน้ำตายละวะผมกัดฟันฮึดสู้เหงื่อที่เพิ่งแห้งเมื่อครู่จึงชุ่มโชกอีกครั้งก่อนจะหลับผลอยไปด้วยกัน เสียงรถยนต์หลายคันวิ่งผ่านถนนใหญ่ปากซอยปลุกให้ผมตื่นขึ้นมองดูพายน้ำที่หน้าปัดนาฬิกาบอกเวลาตีห้ากว่าร่างอุ่นๆเปล่าเปลือยที่ขดอยู่ในอ้อมแขนทำให้นึกออกได้ทันทีว่าอยู่ที่ไหนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างภาพเจ้าเดืองมินที่มีดของมันเองเข้าไปขวางหลอดลมมันอยู่แวบเข้ามาในหัวทำให้ไม่สบายใจเห็นจะอยู่ไม่ได้แน่ผมคิดยังไงขอเพ่นไปตั้งหลักที่หนองคายก่อนดีกว่าเสียดายรสสวัสดิ์ที่ได้รับจากฮันเกยว่าแต่กิตติศัพท์เรื่องคุกขี้ไก่เมืองลาวไม่ทำให้สุขภาพใครดีขึ้นทำให้ต้องตัดใจ ผมค่อยๆลุกขึ้นแต่งตัวควักกระเป๋าหยิบเงินใบละร้อยกี่ปึกหนึ่งออกมาวางที่หมอนแล้วย่องออกจากห้องไปแท็กซี่คันหนึ่งแถเข้ามาจอดพลึดตรงหน้าโชเฟอร์มุดหัวออกมายิ้มเห็นฟันเหลืองอ่อยแล้วถาม ท่าเดือบอกไอ้ เกือบต่อยตูมเขาให้แล้วเชียวอยู่ๆมาเรียกไอ้เรียกอีแต่พอนึกได้ว่าคำลาวเขาหมายถึงพี่ซึ่งคนไทยฟังไม่ค่อยสนิทหูเลยยั้งไว้ได้ผมเปิดประตูด้านหลังขึ้นนั่งกลิ่นน้ำหอมฟุ้งทีเดียวคงไม่ได้มาจากคนขับหรือทหารลาวที่นั่งอยู่ตอนหน้าแต่มันน่าจะกระจายมาจากแม่สาวแต่งมินิสเกิร์ตทันสมัยที่อยู่ข้างผมนี่เอง คุณคงแปลกใจว่าแท็กซี่เมืองลาวทำไมมีคนแล้วจึงจอดรับผู้โดยสารอื่นอีกธรรมเนียมมันเป็นอย่างนั้นเองครับเหมือนรถเมล์หรือแท็กซี่ป้ายดำบ้านเรานั่นแหละคือจะรับคนเส้นทางเดียวกันจนเต็มแล้วเก็บเงินเป็นรายหัวไปหรือถ้าใครอยากนั่งลำพังจะเหมาก็ได้ ผมเห็นแม่สาวหน้าตาเหมือนคนไทยสวยเข้าทีจึงถือโอกาสฝนหัวคิวโดยเริ่มต้นว่า จะข้ามไปหนองคายเหรอครับ หล่อนมองผมยังกับเห็นเป็นตัวอะไรสักอย่างก่อนตอบ Sorry I do not speak Lao เจอชาวเกาะเขาให้แล้วสิผมคิดแม่นี่คงเป็นฟิลิปปิโนที่มาทำงานกับอเมริกันหน่วยไหนสักแห่งในลาวเป็นแน่ท่าทางหยิ่งยโสไม่ใช่เล่นแต่ความสวยทำให้คิดว่าอย่างนี้ถ้าได้สักฉาดก็เรียมเลยเปลี่ยนบทเจรจาเป็นภาษาเดียวกับหล่อน ขอโทษคิดว่าคุณเป็นคนไทย ท่าทีเธอผิดไปเป็นคนละคนทีเดียวเธอยิ้มให้ผมหวานจ่อยแล้วพูดคุณเป็นคนไทยเหรอคะผมพงกหัวใช่ครับมาทำงานอะไรคะที่ปรึกษาทางทหารหน่วยไวท์สตาร์ผมเบ่งเข้านั่นแล้วคุณล่ะฉันเป็นเลขานุการินีของร้อยเอกเทอร์เนอร์แผนกบุคคลหน่วยที่คุณทำงานอยู่อ๋อแล้วนี่คุณกำลังจะไปไหนครับอุดรค่ะนัดเพื่อนไว้จะไปดูแข่งม้ากัน วิทยาเคยเล่าให้ผมฟังว่าพวกฟิลิปปิโนนิยมการพนันเข้ากระดูกวันหยุดจะพากันยกโขยงข้ามไปฝั่งไทยเพื่อไปเล่นม้าที่อุดรเรื่องนี้ถามชาวจังหวัดอุดรดูได้เป็นรู้ดีเพราะพวกชาวเกาะขนเงินไปซื้อหญ้าให้ม้ากินกันนักลงผู้หญิงชอบการพนันละก็ตามตำราพ่อผมบอกว่าอะไรอะไรมันจะง่ายเข้าผมจึงแปลงสัญชาติเป็นชาวเขาเผ่าชอกีทันที ผมไม่รังเกียจถ้าผมจะขอร่วมทางไปด้วยคุณเอ่อเทเลซ่าค่ะคุณล่ะคะ ผมยิ้มอย่างที่เคยหัดยิ้มหน้ากระจกทุกเช้าก่อนบอกชื่อแก่เธอ รถจอดที่หน้าค่ายจีนายโมทหารที่นั่งข้างหน้าลงแต่ชาวบ้านอีกสี่คนขึ้นมาแทนโดยนั่งข้างหน้าสองข้างหลังอีกสองทำให้ผมต้องขยับเข้าเบียดเทเลซ่าอย่างเต็มใจแถมเอาแขนพาดพนักพิงไปที่ไหล่เธอเสียอีกด้วยคุณอยู่มะนิลาเหรอครับไม่ใช่ค่ะผมรู้จักอยู่เมืองเดียวเท่านั้นเคยไปเหรอคะเปล่าเรียนภูมิศาสตร์นะ <laughs> เทเลซ่าหัวเราะคิกคักก่อนพูดฉันอยู่ที่บูมาเกเต้ไกลไหมนั่งเรือบินในประเทศจากมะนิลาไปอีกสองเกาะค่ะเมืองคงสวยมากนะครับเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในฟิลิปปินส์ค่ะงั้นเหรอชื่อชินีแมนฉันสำเร็จจากที่นั่นมีหน้าเราความรู้ถึงเยี่ยมมากนอกไปจากนอกจากอะไรคะสวยยังหาตัวจับยากครับเธอค้อนคนไทยปากหวานอย่างนี้ทุกรายผมพูดจากใจจริงไม่เชื่อจะพิสูจน์ยังไงดีคบกันไปนานๆก่อนเถอะค่ะผมเป็นคนใจร้อนสิครับ เธอเหลือบตาขึ้นมองผมแล้วเสเปลี่ยนเรื่องคุยบ้านคุณอยู่ไหนคะแบงคอกเป็นเมืองที่สวยงามมากคุณเคยไปเหรอเทเลซ่าพยักหน้าค่ะก่อนจะมาเวียงจันทน์นี่ เราข้ามฟากมาหนองคายด้วยเรือที่เก็บค่าโดยสารแพงที่สุดในโลกเพราะอะไรเหรอครับก็แม่น้ำโขงตอนนั้นมันกว้างพอกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงท่าพระจันทร์กับศิริราชของเราเสียค่าเรือเพียงสลึงเดียวนั่งจนเมื่อยก้นแต่จากท่าเรือมาหนองคายเขาล่อสักคนละห้าบาทรวดพอขึ้นฝั่งไทยผมก็เริ่มปล่อยลวดลายกับเทเรซ่าต่อเพราะเห็นว่าหล่อนชักยอมให้สูสีถูกเนื้อถูกตัวบ้างแล้วไปโรงแรมกันก่อนดีกว่าผมชวนฮะอะไรกันคะอยากอาบน้ำครับไม่เห็นมีเสื้อผ้ามาเลยหาซื้อเอาใหม่ถมเทไป เทเรซ่ากวักมือเรียกสำล้อคันหนึ่งก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นไปนั่งผมตามติดนั่งแปะลงข้างเธอเอาดื้อๆอย่างนั้นแหละพลางสั่งสารถีบังกะโลข้างเทศบาลผมสั่งทั้งๆที่ยังไม่เคยมาหนองคายเลยเพียงแต่จำขี้ปากวิทยาเขามาเพราะหมอนั่นสันทัดจัดเจนด้วยมาซะบ่อย ระหว่างทางเทเลซ่าถามผมไหนว่าจะซื้อเสื้อเดี๋ยวก็ได้คุณจะไปอุดรจริงเหรอใช่มีอะไรเหรอครับเธอสั่นหน้าชอบดูม้าแข่งเหมือนกันเหรอชอบอย่างอื่นมากกว่าอะไรคะก็ที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับบ้า รถสามล้อจอดตรงหน้าบังกะโลที่ปลูกใหม่กระทัดรัด เทเลซ่าทำอิดเอื้อนพอเป็นพิธีเมื่อรถจอดแต่พอผมดึงแขนเธอลงมาผมควักเงินจากกระเป๋าที่มีแต่เงินกีบเพราะไม่ทันได้แลกเทเลซ่ารีบเปิดกระเป๋าสตางค์ส่งใบละห้าบาทให้กับคนขี่สามล้อแล้วผมก็ประคองเธอขึ้นบังกะโลซึ่งเด็กทางโรงแรมรีบวิ่งมาเปิดให้อย่างกับรู้ใจ สั่งอาหารเช้าเข้ามากินกันเรียบร้อยผมเข้าห้องอาบน้ำล้างกลิ่นสาวยวนให้หมดไปสำหรับต้อนรับกลิ่นแม่สาวฟิลิปปิโนที่เข้ามาใหม่ท่าทางไวไฟใช่เล่นจะดีเด็ดเหมือนฮันเกยว่าไหมนะผมคิด ผมนุ่งผ้าเช็ดตัวออกจากห้องน้ำแต่มองไม่เห็นเทเลซ่าเดินออกไปที่ห้องรับแขกเห็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้าแบบซิปรูดใบเล็กของเธอวางอยู่ที่เก้าอี้คิดว่าเธอคงออกไปข้างนอกเดี๋ยวเดียวคงกลับผมเดินเข้าไปในห้องนอนเอนกายลงบนเตียงพอท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มหนักเพราะเมื่อคืนโดนฮันเกยว่ากวนซะจนไม่เป็นอันหลับอันนอนเดี๋ยวเดียวผมก็ม้อยหลับไป รู้สึกตัวเมื่อมีมือนิ่มๆจับคางผมสั่นเบาๆลืมตาขึ้นเห็นเทเรซ่านั่งอยู่ข้างๆจึงรั้งตัวเธอมาแนบอกแล้วพลิกตัวคล่อมจูบไสไปทั่วใบหน้าจนหยุดลงที่ปากซึ่งเธอบ่นอู้อี้เป็นภาษาตากะล็อกที่ผมฟังไม่รู้เรื่องความรู้สึกบอกตัวเองว่าแม่สาวผิวคล้ำคนนี้คงผ่านเวทีรักมาแล้วเพราะศิลปะในการจูบของเธอไม่เลวทีเดียวเล่นเอาแทบลืมสาวยวนผ้าเช็ดตัวหลุดไปเมื่อไหร่ไม่รู้ผมไม่รอช้าทำท่าจะถลกมินิสเกิร์ตเพื่อรูดกางเกงในออกแต่เธอผลักไสพอเป็นพิธีแล้วร้องอย่าค่ะเดี๋ยวเสื้อยับหมดก็ถอดสิครับอะไรกันอยู่ดีๆมาปล้ำเขาผมรักคุณผมพูดซะอย่างกระท่องจนขึ้นใจเพิ่งเจอกันเดี๋ยวเดียว แววตาเธอมันค้านกับคำพูดอย่างเห็นได้ชัดผมก้มลงประทับจูบอย่างดูดดื่มจนมือที่ผลักไสเปลี่ยนเป็นโอบรอบคอไอ้ธนาจึงบรรเลงต่อยังไม่หยุดยั้งเสื้อกระโปรงติดกันชุดนั้นก็หลุดลงไปกองกับพื้นตามด้วยยกทรงตัวน้อยและกางเกงในตัวจิ๋วโดยที่เจ้าของไม่เอาใจใส่ว่ามันจะยับย่นเพราะมัวแต่คลางไม่เป็นสัมธนาธนาขาฉันทนไม่ไหวแล้ว หูผมอื้อด้วยความรู้สึกเหมือนช้างกำลังตกมันรีบสนองความต้องการของเธอทันทีเคยได้ยินพี่ชายนักเตะปี๊บกะเหรี่ยงเล่าให้ฟังว่าพวกสเปนบทรักร้อนแรงยิ่งนักเพิ่งมาเจอแม่สาวฟิลิปปิโนพวกนี้ก็มีเชื้อสายสเปนเพราะเคยอยู่ในการปกครองของชนชาตินั้นมานานหากเทียบกับสาวยวนที่เพิ่งผ่านมาเมื่อคืนเห็นจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันแน่ เทเลซ่านอนหลับตาพริ้มเหงื่อเป็นเม็ดเกาะตามใบหน้าและสันจมูกทั้งที่เครื่องปรับอากาศในห้องเย็นฉ่ำแต่ปากยังพึมพำ คุณต้องแต่งงานกับฉันนะ ยุ่งละสิผมคิดแต่แล้วก็สวมวิญญาณปลาไหลตอบไปว่าผมต้องปรึกษาญาติผู้ใหญ่ก่อนครับ หล่อนลืมตาพลิกขึ้นมาทับตัวผมไหนคุณว่ารักฉันไงใช่เราแต่งกันที่เวียงจันทร์ก็ได้ผมต้องกลับไปทำงานตามสัญญาคุณก็รู้แล้วจะทำยังไงให้ผมหมดสัญญากับหน่วยงานซะก่อนสิเมื่อไหร่คะไม่เกินสามเดือนผมตอบส่งเดชพอดีฉันกลับบ้านผมส่งตั๋วเครื่องบินไปให้จริงนะสาบานก็ได้ถ้าคู่มั่นฉันรู้เขาคงฆ่าเอาแน่ไม่ยักบอกว่ามีแล้วผู้ใหญ่ให้มั่นกันฉันไม่ได้รักเขาสักนิด ตอแหลชิบหายผมคิดเรื่องที่จะมัดไอ้ธนานะอย่าหวังมีคนพยายามมาเยอะแล้วแต่ไม่สำเร็จสักรายสำหรับเทเลซ่านี่รสชาติไม่เลวหากมีไว้แก้รำคาญระหว่างรอฟังข่าวเรื่องไอ้เดืองมินทางเวียงจันทร์ก็ดีกว่าอยู่ว่างๆเป็นกองจึงต้องเอาใจไว้ก่อน เรื่องเราเย็นใจได้ผู้ใหญ่ผมพูดง่ายถ้าท่านไม่ยอมให้คุณมีเมียต่างชาติล่ะก็บินไปแต่งงานกับคุณที่โน่นอย่าให้เทเลซ่าผิดหวังนะ พูดไม่พูดเปล่าเธอเริ่มตั้งต้นอีกด้วยการเป็นฝ่ายจูบผมก่อนชิบหายละกูผมคิดเจอเอาไฟแรงสูงสองรายติดกันผู้หญิงแบบนี้ใครขืนเอาไปเลี้ยงเป็นลูกเมียคงอายุสั้นแน่แต่เมื่อคิดว่าดีกว่าตกน้ำตายอายมัจฉาก็เลยกัดฟันรับรองหล่อนไม่ให้เสียยี่ห้อไอ้ธนา ผมแทบสลบเมื่อจบยกสองผิดกับเทเรซ่าที่ยังคึกคักเหมือนปลากระดีได้น้ำเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวอาบสู้ซาครู่หนึ่งก็เข้ามาฉุดผมไปขัดสีฉวีวรรณโดยน้ำอุ่นทำเอาตัวเบาหวิวกระปี้กระเป๋าขึ้นอีกเยอะ ซื้อเสื้อผ้ามาให้แล้วนะคะกองไว้บนโต๊ะนั่นเทเรซ่าบอกผมขณะที่ผมเดินโทงๆเช็ดตัวในห้องรสนิยมทางเสื้อผ้าของแม่สาวฟิลิปปิโนฉูดฉาดไม่ผิดกับบทพิศวาสบนเตียงเสื้อเอวจ้ำสีแดงแปรดพร้อมเสื้อกล้ามกางเกงในสีขาวผมจึงหยิบมาสวมแต่แล้วก็แทบถอดออกอีกเมื่อเห็นเทเลซ่าเดินออกมาจากห้องน้ำที่มีแต่รอยยิ้มเท่านั้นติดตัวหากว่าขาพับรู้สึกอ่อนยวบจึงต้องระงับใจมิฉะนั้นไอ้ธนาคงต้องคลานกลับเวียงจันทร์เป็นแน่ เธอเข้ามาดึงผ้าเช็ดตัวที่คล้องคอผมไปซับร่างกายพลางถาม เวลาเท่าไหร่แล้วคะผมหยิบนาฬิกาข้อมือที่หัวเตียงขึ้นดูแล้วบอกเธอเกือบเที่ยงแล้วตายจริงเลยไม่ทันรถเร็วไปอุดรกันเพราะคุณทีเดียว <laughs> ก็ไม่ต้องไปเธอสลัดผมไปมากระจายนัดเพื่อนไว้ไม่อยากเสียคำพูดผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงสวยด้วยนะแต่ขอเตือนไว้ก่อนอะไรห้ามยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดเห็นผมเป็นคนเจ้าชู้ไปได้เธอค้อนควับยิ่งกว่านั้นอีกอย่า <laughs> งั้นนอนคุยกันที่นี่แหละไปเถอะค่ะนัดเขาไว้แล้ว แต่งตัวเสร็จเธอก็รวบรวมข้าวของใส่กระเป๋าแล้วพากันออกมาขึ้นสามล้อเมื่อผมจ่ายค่าบังกะโลด้วยดอลลาร์เรียบร้อยขยับขาจะก้าวตามเทเลซ่าขึ้นรถบัสสายหนองคายอุดรธานีก็มีมือหนักๆมาตบที่ไหล่เอ้ยธนา หันกลับมาดูเห็นบุญมีที่เคยเป็นตำรวจรุ่นเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้หมอแต่งเครื่องแบบพนักงานตรวจคนเข้าเมืองเอ้าไปไงมาไงวะมีโอนมาอยู่ตมแล้วนั่นเมียเหรอวะประโยคหลังบุญมีลดเสียงเบาลงครูซ้อมเว้ยไอ้บ้ามีกลัวเขาได้ยินหรือไงอีไม่ใช่คนไทยบุญมีพยักหน้าช้าๆอ๋อพวกฟิลิปปิโนเคยผ่านด่านแทบทุกอาทิตย์ข้ามไปเที่ยวเวียงบ่อยไหมเขาสั่นหัวนานๆทีว่ะเออเดี๋ยวขากลับกูแวะหามึงผมบอกเมื่อเห็นคนขับติดเครื่อง ถ้าไม่เจอที่นี่ก็แถวร้านริมโขงนะบุญมีสั่งไม่ก็ไปหากูที่บ้านตรงท่าเสด็จรู้จักเมื่อไหร่เล่าบอกสำล้อสิวะว่าแต่มึงมาทำอะไรที่เวียง รถเคลื่อนออกผมโดดเกาะแล้วหันมาตอบเป็นล่ามเว้ย เรามาถึงอุดรในตอนบ่ายพอแวะเอากระเป๋าไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเทเลซ่าบอกว่าเธอกับเพื่อนมาพักเป็นประจำแล้วก็ชวนผมเข้าสนามม้าแต่ขณะที่ยืนรอรถอยู่สำล้อคันหนึ่งมาจอดตรงหน้าผู้โดยสารเป็นหญิงสาวลูกครึ่งในตาสีฟ้าอ่อนผมดำผิวคล้ำอมชมพูสวยซะจนผมตะลึงลานเพราะรูปร่างเธอน่ากินเหลือเกิน เธอลงมาทักทายเทเลซ่าอย่างดีอกดีใจด้วยภาษาตากาล็อกทั้งสองพูดอะไรกันบ้างผมฟังไม่รู้เรื่องแต่เห็นเธอชำเลืองมาทางผมบ่อยๆในที่สุดเทเลซ่าก็หันมาแนะนำด้วยภาษาอังกฤษ นี่วิโอลาเพื่อนฉันที่ทำงานอยู่ซ่อมผมยิ้มให้อย่างที่คิดว่าเท่ที่สุดแล้วพูดยินดีครับที่ได้รู้จัก เทเลซ่าพูดเป็นภาษาตากาล็อกอีกผมจึงขัดขึ้นนินทาอะไรกันผมฟังไม่รู้เรื่อง วิโอลายิ้มให้ผมทำเอาขนลุกซู่ซ่าขอโทษเราไม่ได้ว่าคุณหรอกค่ะเทเลซ่าเขา คู่ซ้อมตอนเช้าของผมหยิกเพื่อนหมับทันทีเธอจึงชะงักผมจึงพูดต่อถ้าไม่เป็นความลับควรพูดกันด้วยภาษาที่ผมเข้าใจสิครับจริงสิเธอนี่ไม่มีมารยาทเอาซะเลยวิโอลาต่อว่าเพื่อนสาว อยากให้ธนารู้เหรอว่าเธอหมดตัวมาจากสนามม้าน่ะเทเลซ่าลอยหน้าพูดก็ไม่เห็นแปลกนี่ของมันเสียกันได้แม่สาวลูกครึ่งตอบแต่ในตาที่มองผมมันเยิ้มฉ่ำยังไงพิกลเหมือนทอดสะพานให้ผมเดินอย่างนั้นแหละคุณพักที่นี่เหรอครับร่อนพยักหน้าค่ะห้องสองหนึ่งห้าชั้นสองกลับเวียงจันทร์เมื่อไหร่ครับยังไม่ทันที่วิโอลาจะตอบเทเลซ่าก็ฉุดแขนผมออกเดินไปกันเถิดธนาผมหันไปพูดกับวิโอลาหวังว่าคงได้พบกันอีกเมื่อไหร่ก็ได้เธอพูดทิ้งท้ายให้ผมคิดเล่นเอาเสียวท้องน้อยว่าไปเลย